ทีม B ครับนัดที่ 6 ครับ โดยเป็นฝ่ายเซฟก่อนครับ อ้าวข้ามคานครับลูกแรกครับ ไปบังจัดก่อนเลย ไปคนที่สองเตรียมรอเลย ฉันไม่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย สองลูกแล้วครับ มั่นใจบ้าง โอ้ช็อตกีฬามันๆเลยนะเนี่ย ได้คอนเทนต์หนึ่งแล้วเนี่ย เหมือนพันต้นเลยเนี่ย เอา ไม่เข้าสามครับ ไป มา เนี่ยกองกลางเรือนจำเพชรบูรณ์มาอีกแล้วครับ วันนี้ยิง3เข้า3เลยเนี่ย
เอาหน้าหน่อย
ชนะแล้วมั้งเนี่ย เข้าทุกคนเนี่ย จบแล้วใช่ไหม เราแข่ง จบยังครับโอเคครับยิง3เข้า3ครับเขาก็ไม่เข้า3นี่ กำลังหั่นเนื้ออยู่เมื่อกี้